สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำคั่วพริกตีนไก่ใบกะเพรากันครับ ตีนไก่นุ่มๆกับพริกแกงเผ็ดร้อน เมนูนี้ต้องไม่พลาดเลยครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับสำหรับส่วนผสมนี้จะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ อัตราส่วนทั้งหลายก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ มาเริ่มที่ต้มตีนไก่กันก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามลงไปเลย ตีนไก่เลยครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ เราจะต้มตีนไก่ไปประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ให้ตีนไก่สุกก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันเปื่อยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปแกงนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ตีนไก่เราไม่คาวนะครับ แล้วก็ไขมันในตีนไก่ก็จะออกไปส่วนหนึ่งนะครับ จะไม่ทำให้มันเลี่ยนมากนะครับ หลังจากเราต้มตีนไก่มาได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะตีนไก่ก็จะสุกแล้วครับ กำลังจะเปื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเทน้ำทิ้งครับ เอาเฉพาะตีนไก่นะครับ เอามาแกงครับ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการแกงกันเลยนะครับ ตีนไก่ที่เราต้มแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับ ตามด้วยพริกแกงของเราครับ ละลายพริกแกงนะครับ พริกแกงนี่ถ้า ของเพื่อนๆไม่ได้ใส่กะปิมานะครับ ก็ให้เติมกะปิลงไปนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ พอพริกแกงเราละลายดีแล้วก็ใส่ตีนไก่เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กับพริกแกงครับ ให้เราผัดไปอย่างเงี้ยสักพักครับ ให้พริกแกงมันซึมซับเข้าไปในตีนไก่ของเรานะครับ จนได้เราได้กลิ่นหอมของของพริกแกงของเรานะครับ ผัดไปสัก สี่ห้า นาทีนะครับ พอเราผัดมาสักพักจนพริกแกงหอมดีแล้วนะครับ น้ำเริ่มแห้งนะครับ ก็เราเติมน้ำอีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ต้องท่วมนะครับ เติมประมาณนี้ครับ ไม่ต้องท่วมตีนไก่นะครับ ก็ขูดขูดส่วนที่ติดกระทะนะครับ แล้วก็ให้เราปรุงไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลาเลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ ก็ผงปรุงรสครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปจนตีนไก่เราเปื่อยได้ที่นะครับ จนน้ำมันงวดลงไปนะครับ จะเปื่อยประมาณไหนก็ตามเราชอบเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็ชิมรสให้เรียบร้อยครับ พอเราเคี่ยวมาจนน้ำเรางวดงวด ลงไปนะครับ เกือบแห้งแล้วนะครับ ตีนไก่ก็เปื่อยแล้วครับ ใส่พริกซอยลงไปเลยครับ ใบมะกรูดครับ ครับจะเหลือน้ำประมาณนี้ครับ ถ้าตีนไก่ยังไม่เปื่อยดีนะครับ ถ้าของใครยังไม่เปื่อยดีนะครับ ก็เติมน้ำไปทีละหน่อยได้นะครับ จนกว่าตีนเราจะเปื่อยนะครับ ก็ให้เหลือน้ำไว้คลุกคลิกประมาณนี้ครับ จะเตรียมปิดท้ายที่ใส่ใบกะเพราแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ให้เราเร่งไฟขึ้นมานะครับ ให้ไฟแรงๆนะครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ ก็คลุกเคล้าครับทีนี้ ปิดแก๊สได้เลยครับ ครับ มันก็จะเป็นน้ำขลุกขลิกประมาณนี้ครับ ตีนไก่เป็ดตีนไก่เปื่อยๆนะครับ หอมน่าทานมากครับ คั่วพริกตีนไก่ใบกะเพราครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ คั่วพริกตีนไก่ใบกะเพราครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมน่าทานมากครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีตีนไก่ครับ ใบกะเพรา ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแดงจินดา พริกแกงเผ็ดครับ จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดทั่วไปหรือพริกแกงใต้ก็ได้ครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลา ผงปรุงรส ก็เกลือป่นครับ